โรงเรียนวัดจังโหลนตั้งอยู่หมู่ที่ 11 ตำบลคูหาใต้ อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 2 เปิดสอนนักเรียนระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีผู้อำนวยการโรงเรียน ข้าราชการครูจำนวน 4 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน และนักการภารโรง 1 คน มีนักเรียนจำนวน 48 คน เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ขาดแคลนทั้งงบประมาณ และข้าราชการครู อยู่ในชุมชนที่มีผู้ปกครองส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและรับจ้าง คณะกรรมการสถานศึกษาและผู้ปกครองให้ความร่วมมือในกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียนเป็นอย่างดี การบริหารโรงเรียนของโรงเรียนวัดจังโหลน ขับเคลื่อนโดยมีรูปแบบการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก 4C โมเดล ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 2 เป็นต้นแบบ ด้วยวงจรคุณภาพ PDCA ที่ครอบคลุมการบริหารจัดการงานทั้ง 4 ฝ่ายประกอบด้วย ฝ่ายบริหารงานวิชาการ บริหารงบประมาณ บริหารงานบุคคล และบริหารงานทั่วไป C1 Change เปลี่ยนระดับคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาให้สูงขึ้น เปลี่ยน mindset ของคุณครู เปลี่ยนการบริหารจัดการงบประมาณให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น เปลี่ยนการดำเนินการสร้างความปลอดภัยและระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้มีประสิทธิภาพ C2 Coaching ให้การดูแลช่วยเหลือการพัฒนาระดับคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาสูงขึ้น พัฒนาครู ปรับเปลี่ยนวิธีการสอน ดำเนินการจัดทำแผนงบประมาณและบริหารงบประมาณให้เป็นไปตามแผน ส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือและพัฒนาความปลอดภัยให้กับนักเรียน จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างทั่วถึง C3 เช็ค นิเทศกำกับติดตามให้คำปรึกษาร่วมกับผู้ปกครอง โดยมุ่งเน้นที่คุณภาพของผู้เรียนเป็นสำคัญ นิเทศกำกับติดตามให้คำปรึกษาการจัดการเรียนรู้ของครูแบบกัลยาณมิตร ติดตามดูแลให้คำปรึกษาการใช้จ่ายงบประมาณให้มีประสิทธิภาพ ติดตามดูแลนักเรียนให้คำปรึกษาอำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนทุกๆด้านเพื่อให้นักเรียนมีความสุขและมีความปลอดภัยในโรงเรียน C4 Core Reflect สะท้อนผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง สะท้อนผลการพัฒนาจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพ สะท้อนผลการใช้จ่ายเงินตรงตามวัตถุประสงค์ สะท้อนผลพัฒนาความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้นักเรียนเรียนรู้อย่างมีความสุขและมีคุณภาพ ซึ่งการปฏิบัติงานในปีที่ผ่านมา นักเรียนโรงเรียนวัดจังโหลน มีผลการทดสอบ RT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าทุกระดับในทุกปีการศึกษาตั้งแต่ปีการศึกษา 2565 ถึงปีพ.ศ. 2567 โดยในปีพ.ศ. 2567 มีผลการทดสอบ RT อยู่ที่ร้อยละ 89.56 ผลการทดสอบ RT ของนักเรียนโรงเรียนวัดจังโหลนมีค่าผลคะแนนเฉลี่ยสูงกว่า ทุกระดับระดับสังกัด ระดับประเทศ พ.ศ. 2565 ถึงปี พ.ศ. 2567 มีค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นสูงทุกปีอยู่ในระดับดีมากสำหรับผลการทดสอบโอเน็ตของนักเรียนชั้นประถมศึกษา ชั้นปีที่ 6 มีค่าพัฒนาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะรายวิชาภาษาไทยและวิชาวิทยาศาสตร์ ซึ่งมีค่าเฉลี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยของทุกระดับสังกัด ในปีพ.ศ. 2567 วิชาภาษาไทยอยู่ที่ 62.44 วิชาวิทยาศาสตร์ 46.25 และวิชาภาษาอังกฤษมีผลการพัฒนาค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้น